ท่ามังกรดำนะคะ กรีดเส้นเลือดมือซ้ายด้วยความเร็วเป็นวงกลม หลายๆครั้งและหยุด ดูแรงสะท้อนกลับ ในวิถีโค้งวงกลม แล้วจึงแปะเส้นเลือด กัดลากปล่อย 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 ทำสลับไปสลับมา ทั้งซ้ายและขวา และดูวิถีทางตามความเป็นจริงว่าเขาจะไปทิศทางไหน การหักข้อมือซ้ายขวา เชื่อมต่อเส้นเลือดเป็นวิถีโค้ง ทวนเข็มนาฬิกาและตามเข็มนาฬิกา ปล่อยมังกรรอบร่างกาย ปล่อยมังกรเชื่อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กัดลาก ปล่อย กัดลาก ปล่อย ทำจนรู้สึกมีความสมดุลแล้ว ปล่อยมังกรขึ้นข้างบน โดยหักข้อมือออก หักข้อมือเข้า รวบฝ่ามือเข้าหากัน ลูบผ่านลำตัวเป็นท่าจบ แปะ ข้างหลังเป็นท่ารักษาต่อมหมวกไต พอสมดุลมีแรงผลักเข้ามาข้างหน้าเข้าสู่สมาธินะคะ